สวัสดีครับผมช่างติจากไตรฮับครับผม
สวัสดีครับ ผมปลั้กครับ แอดมินจากเพจ Trihub Thailand เองครับ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับจักรยานคู่ใจของเราครับ มาเสนอให้ทุกคนได้รับชมกัน วันนี้เรามีอะไรมานำเสนอครับพี่ติครับ
ครับผมวันนี้เรามีสินค้านั่นก็คือ
ทางผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจักรยานของ Bigspray
ครับถูกต้องครับผม
อันนี้มันคืออะไรครับพี่ติครับ
ตัวนี้จะเป็นสเปรย์ล้างโซ่นะครับและเฟืองของจักรยานนะครับผม
มันทำหน้าที่อะไรครับ มันดีกว่าเราใช้น้ำฉีดฉีดตรงเนี้ยยังไงดี
ตัวนี้นะครับก็
ครับ
สามารถฉีดไปที่ เฟืองและโซ่โดยตรงได้เลยนะครับ และมันดีกว่าน้ำยังไงนะครับมันก็คือ
แล้ว
เป็นมีสารที่สามารถชะล้างคราบน้ำมันได้นะครับที่ในน้ำเปล่าไม่มีนะครับผม
อืม
อืม
แล้วมันมีผลิตภัณฑ์อื่นที่ช่วยอีกไหมครับพี่
ก็มันจะมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ
อะไรครับพี่
หลังจากที่เรา ทำความสะอาดโซ่และเฟืองออกไปแล้วนะครับผม นั่นก็คือ
มันคือ chain lube chain lube คืออะไรครับพี่
อ่า Chain Lube ตัวนี้นะครับวิธีการทำงานของมันก็คือจะเป็น สารที่ปกป้อง หลังจากที่เราทำความสะอาดโซ่กับเฟืองไปแล้วนะครับอ่า
ครับผม อืม
เราสามารถใช้ตัวนี้ในการหล่อลื่นโซ่ไปได้เลย และ
อืม
ฉีดไปที่โซ่ ได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้ผมก็เป็นโอกาสดีที่จะ
เนี่ย
สาธิต ให้
มา
คนที่
ได้ครับ
อยู่ทางบ้านดูนะครับผม
เรามาลองทำดูดีกว่า
นะ ครับผม
มันมันเริ่มยังไงดีครับพี่
ก็อุปกรณ์ในการ ล้างนะครับก็เบื้องต้นนะครับหาได้ง่ายๆที่บ้านนะครับก็หนึ่ง
ผ้า
ผ้านะครับ
ทุกคนต้องมีอยู่แล้วครับผ้า
ต้องมีอยู่แล้วนะครับผม
ใช่
อ่าและสองก็คือถาด
สอง เอาไว้ทำอะไรครับพี่
ก็ตอนที่เราล้างนะครับสิ่งสกปรกที่เราฉีดลงไปเนี่ยมันก็จะลงไว้ลงไปที่พื้นเราไม่อยากให้พื้น
กะละ กะละมังได้ไหมพี่กะละมัง
ได้ครับผมอ่า
อ๋อได้ครับ
ก็นี้ผมหาอยู่ที่ร้านได้ประมาณนี้นะครับอ่า
ได้ครับ เรามาเริ่มกันดีกว่า
โอเค เรามาเริ่มกันเลย โอเคครับผม
ขั้นตอนที่หนึ่ง
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ติ้งหนึ่งติ้งหนึ่ง
มันมีหัว
เราแกะ เราแกะ Bigspray ออกมานะครับมันจะมีหัว สองลักษณะ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับก็จะมีแบบ แบบ เป็น หัวแรกนะครับจะเป็นแบบพ่นที่เป็นแบบ ละอองออกมาเลยนะครับส่วน step ที่สองตัวนี้นะครับ ตัวนี้อ่ะโฟกัสไหมโอเคตัวนี้ก็จะฉีดไปตรงจุดที่ที่เราอยากจะทำความสะอาดให้มากขึ้นนะครับผมอ่า เสร็จแล้ว นะครับ แต่สังเกตอะไรขาวๆข้างหลังนะครับนี่คือการตัวล็อกนะครับเวลาที่เราจะใช้หรือเวลาที่เราจะ เก็บนะครับมันจะมีตัวล็อกนี้นะครับถ้าถอดตัวสีขาวนี่ออกมานะครับผมมันก็จะพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามา
อืม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มกันเลยนะโอเคครับ ผมอยากจะ
ขั้นแรก
ขั้นแรกนะครับคือผมอยากจะล้าง จุดที่รู้สึกว่ามันสกปรกมากที่สุดนะครับก็เราจะใช้หัวที่เป็นหัว ท่อยาวนะครับเข้าไปจุดณจุดนั้นเลยนะครับผม
ให้ปลั๊กช่วยหมุนไหมฮะนะผมช่วยหมุนนะ
อ่าปลั๊กช่วยหมุนนะครับ
ค่อยๆหมุนนะครับ
อ่า อันดับแรกคือค่อยๆหมุนแล้วเราก็ฉีดไปที่ โซ่นะครับผม
ต้องฉีดนานไหมครับพี่
ฉีดไปเลย ก็แล้วแต่ความพึงพอใจของเราอะครับ
โอ้ยทั้งหมดกระป๋องก็
ก็
ไม่ได้นะ
ก็ก็เปลืองครับผมใช่อ่าแต่ว่าถ้าอยากให้
ก็เยอะไปหน่อย <laughs> พอยังฮะ
มันรวดเร็วก็ฉีด ไปทั่วๆอ่านะครับผม
โอ้ยนะคราบดำๆหยดมาเต็มเลยนะครับพี่
ใช
ไอ้คราบ่ดำๆนี่คืออะไรครับพี่
ก็จะเป็นคราบสกปรกที่เกาะติดที่
อ๋อ
เฟืองและโซ่นะครับก็ส่วนมากจะเป็นคราบน้ำมันที่เราหยอดไป ตั้งแต่แรกๆนะครับผม อ่าโอเค
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรพอแล้วครับพี่
ก็ ดูว่าสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ที่โซ่กับเฟืองนะครับมันออกไปนะครับผมมาก
ครับ อ๋อ
ขนาดไหนนะครับเสร็จแล้วนะครับเราใช้ผลิตภัณฑ์เสร็จแล้วนะครับผมเราก็นำผ้าขนหนูนะครับแห้งนะครับมาลูดที่
ขั้นตอนต่อไป
โซ่ได้เลยนะครับอ่าปักหมุนนะครับ
หมุนหมุนปกติ
หมุนได้เลยครับหมุนปกติครับผม อ่าลูดไปเลยครับอ่า เสร็จแล้ว อ่า
แค่นี้เหรอครับ
ใช่ครับผม
เราไม่ต้องทำอะไรต่ออีกแล้วเหรอครับ
อ่า อ่าใช่นี่คือทำนี่คือการใช้สเปรย์ Bigspray ทำความสะอาดตัวนี้นะครับ อ่า ในการ
แค่นี้เหรอฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วมันมีอะไรมากกว่านี้ไหมครับพี่แบบ ผมอยากให้รถมันมันมันเงามันดีกว่านี้พี่
มันเงามันดีกว่านี้
ใช่แบบขี่แล้วมันลื่นๆแบบเราเป็นสายซิ่งอยู่แล้วเราเราต้องแบบ
อ๋อ
ต้องแบบโซ่เงาเงาสวย
นั่นแหละครับผมนั่นก็คือ
ๆอันไหนครับตืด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 มันคืออะไรครับพี่
นั่นคือ
เชนลูป
Chain Lube ครับผมของ
เชนลูป
Bigspray อีกแล้วนะครับตัวนี้จะเป็น
เชน
น้ำมันหล่อลื่นโซ่นะครับ
ครับ
ที่สามารถหยอด ไปที่โซ่ได้เลยนะครับผม
น้ำมันหล่อลื่นโซ่ก็คือน้ำยาหยอดโซ่นั่นแหละใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องครับ
แล้วมันต่างกับไอ้ขวดแบบ ที่เราแบบเห็นหยดหยอดแล้วแบบชอบมีคราบดำๆอ่ะ
อ่า
อย่างนั้นคืออะไรครับพี่
ตัวนั้นเขาจะเป็นน้ำมันที่ที่มีความหนืดมีความเหนียวหรือน้ำมันทั่วไปนะครับแต่ตัว
ครับ
Bigspray เนี่ยเขาเคลมว่ามันเป็นน้ำมันที่ สามารถ เกาะติดที่โซ่ได้และไม่สกปรก
อ๋อ
ไม่มีฝุ่นมาเกาะที่โซ่นะครับ
เราไม่มีทางรู้อะพี่เราต้องลองครับ
ต้องลอง
ใช่ฉีดเลยครับ
นะครับผม งั้น ฉีดเลยนะครับ
รถซิ่งขนาดนี้มาโซ่ไม่เงาไม่แรงได้ไง
อ่าโอเค
หมุนไหมฮะหมุน
เหมือนเดิมครับ
หมุนอีกแล้วฮะหมุนไปครับหมุนไป
น้องปลั๊กเหมือนเดิม ครับผม ฉีดให้ทั่วโซ่นะครับ
แล้วอย่างนี้เราต้องเปลี่ยนเกียร์ช่วยมันไหมฮะหรือว่าไม่จำเป็นครับพี่
ตรงนี้ไม่จำเป็นครับผมเดี๋ยวเรา เพราะว่าให้น้ำมันมันอยู่ที่โซ่นะครับผม
อ๋อ
โอเค เสร็จแล้ว ก็
เช็ด
เช็ดคราบที่มัน เกินออกจากโซ่นะครับ
ต้องหมุนอีกนานไหมพี่อีกเมื่อละเมื่อละอีกนานไหมฮะ อีกนานไหมฮะ
<laughs> ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับผม
ไปเรื่อยเลยฮะโอ้โห
โอ้ยลื่นเห็นไหมครับลื่นลื่นลื่นโอ้ โอเคครับผม อ่า
แล้ว มาถึงตอนนี้แหละผมอยากรู้ว่า ไอ้สองตัวเนี้ยครับมันดียังไงแล้วมันราคาเท่าไหร่ครับพี่เผื่อแบบผู้ชมทางบ้านน่าจะสนใจดีเพราะว่ารถสวยๆอย่างเงี้ย
ครับผม อ่า อ่าฮะ
ต้องเหมาะกับผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้
ครับก็
เริ่มจากตัวแรกเลยครับพี่
ตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับผม
ที่สเปรย์ล้างโซ่ส่วนชิ้นส่วนจักรยาน
อ่า ครับตัวนี้ ก็ที่วิธีการที่ผมทำไปตั้งแต่แรกนะครับผม
ครับ
ดูจากโซ่จะดูสะอาดขึ้นนะครับสิ่งคราบคราบสิ่งสกปรกหลุดออกมาหมดเลยนะครับ ดูในถาดได้ว่ามีคราบสกปรก
อย่าเทเยอะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
<laughs> ครับผม ก็ตัวนี้ ใช้มีปริมาณที่ สามารถล้างได้หลายๆครั้งได้เลยนะครับ
อืม
ราคาราคาขวดนี้อยู่อยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทนะครับผม
สองร้อยสามสิบบาท
สองร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ
ถ้าตีเป็นครั้งนี่ก็ได้หลายครั้งอยู่นะพี่นะ
ถูกต้องครับผม
คุ้มครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน
คุ้มคุ้มผมว่าคุ้มเพราะว่าที่ที่ร้านนี้ก็ใช้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยในการล้าง
ใช่
service เบื้องต้นสำหรับลูกค้าที่ต้องการความรวดเร็ว งานเร่งด่วนนะครับผมตัวนี้ช่วยได้เยอะจริงๆครับที่ร้านเราใช้อยู่นะครับ
อืม แล้วต่อเรามาต่อเป็นตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเราก็ใช้เหมือนกันตัวนี้เราก็ใช้ใช้เวลาเราล้างโซ่ล้างเฟืองนะครับ ช่วยได้เหมือนกันนะครับตัวนี้จะอยู่ตัว Big Chain Lube ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ถูกมาก
ถูกต้องครับ
ใครมีอยากโซ่ลื่นๆแบบนี้หาผลิตภัณฑ์แบบนี้มาเหยาะได้เลยครับ
ใช่ใช่
รับรองว่าลื่นแบบ ลื่น ลื่นขี้แตกเนี่ย
เนี่ยลื่นหัวแตกลื่นขี้แตกลื่นหมด นะครับผมก็ ใครสนใจนะครับสองตัวนี้ จริงๆถ้าสองตัวนี้ซื้อคู่กันมันก็จะ
ดีอะครับมันมันมันของคู่กันอยู่แล้วเนาะผมว่ามันตัวหนึ่งล้างตัวหนึ่งเหยาะมันก็เป็นแบบของใช้คู่กันอยู่แล้ว
ใช่ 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 ใช่ครับผมก็ใคร
ยังไงคือถ้าสนใจ
นะครับ
มาหาชมได้ที่ร้านไตรฮับนะครับ
ครับผม
พวกผมสองคนพร้อมให้บริการอยู่แล้ว
ครับและให้คำแนะนำ
หรือมีคำถามสนใจ คำถามข้องใจหรือว่า มีอะไรอยากจะสอบถามพวกเราติดต่อมาได้เลยหรือว่า มีอะไรที่ อยากอยากมา service ให้เราทำ service ก็ได้มาที่ร้านเลยครับ
อ่า เรา
ร้านไตรฮับ
ครับผมเราเปิดทุกวันนะครับที่
เราพร้อมยินดี
นี่นะครับพัฒนาการห้าสิบสามที่ตั้งร้านไตรฮับนะครับ
เปิดเราย้ำขอย้ำพี่เราย้ำนะครับเราเปิดทุกวัน
ก็จะมี ครับ
สิบโมงเช้าปิดหกโมงเย็นเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ
ถูกต้องครับผม ครับก็ถ้าไม่เจอช่างตินะครับผม
ใช่ครับ
ก็มี
มีอีกน้องคนหนึ่งช่างโก้น้องโก้
น้องคนหนึ่งช่างโก้ช่างโก้ในตำนานนะครับ
ทุกคนรู้จักเขาดีอยู่แล้ว
ถูกต้องครับผม
เขาดังมากน้องโก้นี่ครับใครก็รู้จักเขาคำพูดนี้ใช่ครับผม
ครับ อ่า ใครๆก็รู้จักเขานะครับผม โอเค
โอเคงั้นวันนี้เราสองคน
ก็ยังไง
ขอตัวก่อนนะครับยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ